เดือนมกราคมเทศกาลหนังรางวัลในที่สุดเนี่ยเราก็มาถึงจุดจุดนี้จนได้นะครับ เราก็มาเริ่มกันด้วยหนังเรื่องนี้เลยเนาะ Hell or High Water หนังเรื่องนี้นะครับจะว่าไปก็เหมือนเป็นหนังเก่านะฮะเพราะว่ามันเข้าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วเนาะตอนแรกเนี่ยผมเกือบจะได้ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วนะแต่ก็เปลี่ยนใจนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดไปดูมาแล้วเนี่ยแล้วมาทำคลิปเนี่ยอาจจะไม่มีคนมาสนใจก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่พอดีว่าช่วงนี้เป็นเดือนมกรานะครับแล้วก็แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำชมเยอะแยะมากมายเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการไปหาหนังเรื่องนี้มาดูเนาะสำหรับตัวพล็อตเรื่องของหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือมีพี่น้องอยู่สองคนครับซึ่งเขาเนี่ยไปตระเวนปล้น Bank เยอะแยะมากมายเลยนะซึ่งสาเหตุที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยผมจะไม่บอกนะครับก็ต้องไปดูกันเองในหนัง แล้วด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะฮะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวละครของเจฟ บริดเจสซึ่งเป็นเหมือนกับตำรวจเนี่ยนะก็ต้องไปตามหาตัวผู้ร้ายอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าฟังจากตัวเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็ดูธรรมดามากเลยนะแต่จุดที่มันแตกต่างเนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำออกมาแล้วมันโอเคมากๆเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะชมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือการที่หนังเนี่ยใช้เวลากับตัวละครค่อนข้างเยอะครับคือมันไม่ได้พยายามจะเซตสถานการณ์อะไรเป็นพิเศษเพื่อให้เรารู้จักกับตัวละครนั้นทันทีอะไรเงี้ยแต่มันเป็นการโชว์ฉากสนทนาฉากการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปของแต่ละตัวละครเพื่อให้เราเข้าใจถึงความคิดความรู้สึกการกระทำอะไรต่างๆของตัวละครจากการกระทำจริงๆอ่ะคือแน่นอนว่าปกติเนี่ยเราจะได้ยินแบบเออตัวละครนี้พูดว่าตัวละครนั้นเป็นแบบนี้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 นะคือเรารู้เรื่องก็จริงแต่เราไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองไงแต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งเรื่องเลยนะในการ set up ตัวละครต่างๆเพื่อให้เราแบบรู้สึกอินจริงๆแล้วพอครึ่งหลังเนี่ยพอมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบลุ้นๆเข้ามาเนี่ยนะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบอินไปกับตัวละครแล้วแบบรู้สึกตามนั้นจริงๆซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะฮะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการ set up ช่วงต้นเรื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเองก็ค่อนข้างเบื่อนะคือในภาพรวมเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันดีนะแต่ถ้าจะให้ดูอีกรอบเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่แล้วดูไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมสนใจกับตัวเนื้อเรื่องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับคือแน่นอนว่าช่วงท้ายเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจและเราอินทุกอย่างก็จริงแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็มีหลุดๆอยู่บ้างเหมือนกันเนาะต่อไปพูดถึงในส่วนของการแสดงนะฮะในหนังเรื่องนี้นี่ก็มีเด่นๆอยู่สามคนนะครับก็คือคริส ไพน์ เบน ฟอสเตอร์ แล้วก็เจฟ บริดเจสนะฮะสองคนแรกเนี่ยที่เป็นพี่น้องกันนะฮะต้องบอกเลยว่าเล่นออกมาได้ดีมากๆและ chemistry ของสองคนนี้เนี่ยมัน work โคตรๆนะครับคือเขาเล่นแล้วเข้าขากันมากเลยแต่ผมรู้สึกว่าเบน ฟอสเตอร์เนี่ยแบบเล่นเนียนมากๆเลยนะคือดูไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนคนนี้เล่นเลยอะคือเหมือนแบบกลืนเป็นตัวละครไปเลยในส่วนของเจฟ บริดเจสเนี่ยก็เล่นแบบเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเคยคุ้นหูคุ้นตากันดีอ่ะคือดูแล้วมันให้ความรู้สึกแบบเอออย่างนี้แหละถึงจะเรียกว่าเจฟ บริดเจสตัวจริงอะไรอย่างนี้ต่อไปก็ไปพูดถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับในภาพรวมในหนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะในส่วนของการถ่ายทำการตัดต่อเนี่ยรู้สึกว่า เล่นกับอารมณ์ได้ค่อนข้างดีนะครับ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเน้นช้าๆใช่ไหม แต่คือมันช้าแต่มันสวยอะนึกออกไหมอย่างเวลาฉากการพูดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช็อตเฟรมนิ่งๆเลยนะ แล้วก็เป็นตัวละครพูดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่คือทั้ง composition ของช็อตแล้วก็ทั้งตัวสีสันอะไรเงี้ยมันมันดูดีไง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ในส่วนของดนตรีประกอบเองเนี่ยแน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็น modern western เนาะ ก็จะมีเพลงสไตล์ western อะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ในภาพรวมเนี่ยก็โอเคครับ สรุปแล้วในภาพรวมนะฮะหนังเรื่อง Hell or High Water เนี่ยก็เป็นหนังที่ดีสมคำล่ำลือนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะไรขนาดนั้นนะครับ การเล่าเรื่องของตัวละครเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ คือใช้เวลาทำให้เราได้เข้าใจการกระทำต่างๆ อย่างแท้จริง การแสดงการตัดต่อส่วนของเทคนิคทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เรียกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆ แล้วก็แนะนำให้ไปดูนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย